ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ฟอเรโน offlane เจอกับโมทอสเนาะมีน้องๆขอมาเนาะโมทอสมันสู้ยากน้อง <laughs> ขอพี่มานะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้นะ กดติดตามพี่ด้วยใครขอโมทอสมารายงานใต้คอมเมนต์เลย <laughs> นะครับผมอ่ะ บ่นนักก็พี่รำ rank Commander นะมึงบ่นนักอ่ะพี่เข้าไอดีหลักให้มึงดูละไม่ได้เข้ามากี่วันแล้ววะเนี่ยน่าจะเกือบเดือนแล้วมั้งเนี่ยนะครับผมไม่เกือบเดือนแล้ว สามสามอาทิตย์ได้แล้วมั้ง นะครับผม นี่ก็เล่นหลายเกมเนาะก็จะหลุดให้กูเล่นนะครับผม เอ้ย นะอันนี้ก็อยู่ที่คอนกี่ดาวจำไม่ได้ยี่สิบไหมน่าจะยี่สิบแหละจบเกมเราไปดูกันนะครับผมเออแล้วอยากดูใช่ไหม อยากดูข้อมูลส่วนตัวพี่จังเลยพวกมึงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับผม อ่าอยากอยากดูยังเลย win rate เนี่ยอยากดูยังเลยเคยติด top เท่าไหร่นะครับผม นะ ตัวนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่บอกก่อน อืม วิ่งไม่ทันโมทอสหรอวะฟอเรน <laughs> ขนาดเปิดบูธนะครับผมวันนี้ท้าจีฟันสักหน่อยปะเราอ่ะ เจ็บเจ็บมันอ่ะอุ้ยกูก็เจ็บนะครับผม ก็ตัวนี้ตัวนี้ตอนแรกไม่ใช่ตัวหลักพี่เนาะตัวหลักพี่จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวหลักพี่โดนแบนนะครับผมไปกับ Facebook เนาะพี่ผูก Facebook นะครับผมแบนเพราะอะไรพี่ทำไมมันถึงแบน Facebook พี่ได้อะพี่พี่ใช้เบอร์ผูกกับ Facebook นะครับผมไม่จ่ายค่าซิมเนาะอืมไอสัตว์กูเป็นคนตรงๆอ่ะกูไม่จ่ายเงินกูก็พูดอ่ะเอา มึงพี่สุดขนาดไหนไอสัตว์ <laughs> นะครับผมกูไม่ปิดบังพวกมึงอยู่แล้วนะครับผม นะพี่จริงใจอยู่แล้วนะครับผมไม่จ่ายค่าเน็ตไงไม่ได้ทำงานไง เออ นะครับผม ก็บินนะครับผมบินไปกับเพจเนาะทำไมพี่จะเปิดเพจเพจพี่เคยมีนะครับผมบินไปกับเพจนั่นแหละ Facebook กู <laughs> อ่านะครับผม ไม่น่าได้ดูจากทรงวิ่งเร็วจังเลย ก็ ไอ ดี ตัวนั้นก็ประมาณ สองพัน กว่าตาเหมือนกันนะครับผมเอ่อ top สิบเอ็ดนะครับผมตัวนี้ top เท่าไหร่พี่จำไม่ได้นะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูท้ายเกมนะครับผมอยากเห็นกันดีนักจัดให้เลยนะ ปกติพี่ไม่ค่อยเปิด win rate ไง อ่าแต่เปิดให้ดูกันแล้วกันนะครับผม มีมีหลักๆมีอยู่สามตัวนะ ไอ ดี พี่นะครับผมมีตัว สองพันสี่ร้อย สองพันสองร้อย ตาแล้วก็ กี่ตายพี่จำไม่ได้มันจะพันกว่าเหมือนกันนะครับผมสาม ไอ ดี เนาะ อืม ไอ้ควายนายลำไก่นะครับผม นี่มึงเหยียดแรงเลยอ่ะมันไม่ได้เล่นเนี่ยมึงรู้รู้ไหมพี่กี่ตาถึงจะได้เล่นสวัสดีโมทอสวันขอตอดหน่อยเลือดอะ เลือดเยอะเราอะ มันไส้โมทอสอะ อุ้ยมันมีระเบิด น้องๆมันมีระเบิด เฮ้ย ใหม่ดิเป็นยังไง เอาขากลับดิ เชี่ยเนี่ย ผ่านโมทอสลงลงที่เมทแต่กูว่ามันจะกลับมานี่แหละ <laughs> ไปมึงอะไม่รอดละวันนี้ทาจิเพื่อน อืมจุกพุ่มเหรอทาจิ จุกพุ่มเหรอมึงอะ มึงทำให้กูดูแย่นะทาจิ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงติดคดีแล้วมึงติดคดีแล้ว กลับมาดิกลับดิ อ้าวโมทอสเพื่อนขอต่อเลือดหน่อย นิดนะสักนิดนะ อืมเอาไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตอนไหนก็เอากูตอนตอนเนี้ยนะผม เกมอ่า ออนแล้วค่อนข้างที่จะสดไม่ได้นะเดินสดเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับผมหัวโยกเนาะ ครับผม ขอคลิปกันแล้วกันนะครับ อันนี้พี่จน นะ อืมมันน่านักมันน่านักโมทอสเนี่ย มาคอมเมนต์ขอให้พี่ชนเลนกับโมทอสเฮ้ยชนไม่ได้จริงเหรอเพราะเลนมันชนะขาดเลยเลยนะดูเนี่ย เอาโอ้โหปลาทะลุปะโทขอโทษขอโทษกูขอโทษเพื่อน ฟาเรนมันเป็นตัวที่ชนะโมทอสขาดเลยนะครับทำไมทำไมอ่ะทำไมพี่ให้พี่ทำคลิปให้ดูอ่ะ <laughs> พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูกันแล้วกันไหนๆก็ขอมาแล้วนะ ตอดเลือดสักหน่อยก่อนนะอย่างเงี้ยตอดสักหน่อยก่อนนะ เอานี่เอานี่เอาอืมอืมกืนไอ้นี่กืนกืนจุกจุกจุก เกาะ ถึงไหมเออเซวิตพี่ขอลาดหน่อยนะโอ้ยได้ด้วย <laughs> นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง ทาจิมทำให้กูดูแย่เมื่อกี้นะมันทำให้กูดูแย่ใช่ไหม หืม อย่าแหลมมานะอย่าแหลมมานะ หน้าหน้าหงายนะสวนหน้าหงายนะ นะครับผม อ่ะ ไหนมึงดูไว้นะครับผม อะไรลำซูพงซูพีมอะไรไร้สาระไอสัตว์พี่เดินมาหมดแล้วไปดูเอาย้อนย้อนหลังไอ้ควายนะครับผม เอ้าไอ้เชี่ยเนี่ย คิดมึงจะรอดเหรอฮะทำให้กูดูแย่ป้อมช่วยมึงได้เหรอฮะนะครับผม เอาสักหน่อยมาโมทอนมา มเกมนี้มันวืดบ่อยอย่างวะ นะครับผม อ่า ใจเย็นใจเย็นนะผมพี่เวลาถ้าจะทำคอนเทนต์อ่ะพี่ต้องไปเล่นตัว commander นะครับผมเพราะว่า มันถึงจะทำได้นะครับผมจะไม่ให้พี่เล่นอย่างเงี้ยโดนด่านะครับผมจริงไม่ให้พี่ออกของ <laughs> พี่ดาบแดงห้าชิ้นนะพี่ยังไงตายนะครับโดนด่านะครับผมยับนะ อืมสองตัว จะเอาก็ละอืมโดนผีเสื้อก่อน อืมน่าจะปล่อยป่ะ โดนผีเสื้อแล้ว ไม่โดนผีเสื้อนี่ กะจะเอาต่อนะเมื่อกี้เนี่ย ถือว่าเป็นโชคดีของเรากันแล้วกันนะครับผมเข้าไปอาจถึงตายนะครับผมสามหนึ่งเนาะเมื่อกี้เห็นเขามีสองเองนะครับผม บนเยอะนั่นน่ะโดนปิดไหมนะ ไม่ได้เปิดไมค์คุยด้วยนะครับผม ก็เกมนี้ก็กด solo rank มาเนาะ เกมนี้ต้องออกตัดเลือดนะครับผมเพราะว่าเอ่อทาจิกับโมทอสเนาะรีเลือดแรงอยู่เหมือนกันเนาะ มันไม่รีเลือดแรงหรอกครับมันไม่เหมือนริปโป้หรอกแต่มันเรื่อยๆครับผมเป็นตัวที่เรื่อยๆเป็นตัวรีเลือดนะครับผม ก็ต้องออกตัดเลือดไปก่อนเนาะที่ทำให้โมทอสกับเอ่อทาจิทาจิ drop ลงนะครับผม เอาก็เอาเลยสิเพื่อนยังไงอืมกดแข็งขอโทษ กลับกลับกลับเลยอย่างงี้กลับเลย บวกดีจังเลยวะอืม อืมอืมกดแข็งเมื่อกี้กดแข็งเหรอฮะ โมทอสมึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอโมทอส โอ้โหอีดอก <laughs> มันมีระเบิดนะครับแก้แค้นให้พี่ด้วยเออสวย มาเจอกัน เดี๋ยวไปเจอกันไวโอเพื่อน อืม ไม่ถึง เอาวันนี้นะคอสเพื่อนเอาเลยสิเพื่อน วืดวืดไม่เป็นไรได้อยู่เอาเอสมามาเลยต่อไหมต่อไหมต่อไหมเราอ่ะไป เนวเขียว <laughs> ออน มีอีกไหม พี่ไม่ลำกอลงก่อเหรียญว่ะพี่เฮ้ยพี่อืมไม่ลำว่ะพี่ มึงฟังพี่ดีนะไอ้สัตว์มึงไปทำคลิปเองเถอะไอ้เหี้ยทำยังไงก็ไม่ถูกใจหรอกมันก็ต้องมีคนไม่ถูกใจบ้างแหละนะครับผม มีคนถูกใจก็มีคนไม่ถูกใจก็มีอยู่สองอย่างนะครับผมไปทำเองไอ้ควาย <laughs> นะครับผม เฮ้ยวันนี้ทาจีเพื่อนชอบเป็นกระปะ คิกซี่ ฟิกเหรอฟิกเหรอร้อยเจ็ดสิบบาทสำหรับคิกซี่นะครับผมดับเบิลเขียว แหม ไม่มีช็อตให้พี่เก็บสามเลยเหรอวะ <laughs> ยากนะครับผม หาช็อตเก็บสามนี่ยากอยู่นะนะครับผม อ้าวโดนส้นตีนตายหามาในกลางอ่ะกลับหมดแล้วน่ะ นั่นไง พาเพื่อนไปตายนะพวกมึงอ่ะ โอ้ อ้าวสวัสดีมอทอสเพื่อนจอดเก่าในเลน เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะให้โอกาสกลับไม่กลับนะป้อมอยู่ต่อหน้าไม่วิ่งเข้าป้อม นอนไปเดี๋ยว พาดสีไม่มา โอ้มีคนเนียนบ้านหนึ่งอัตรานะครับผม มีคนเนียนบ้านหนึ่งอัตรา นาคอสนี่เองนาคอสนี่เองชอบเล่นเครื่องหรือเปล่าอืม เฮ้ยมันมืดบ่อยยังวะ ไม่ได้หัวร้อนอะไรนะหัวร้อนตรงมันวืดนี่แหละ มันจะวืดเกินไปแล้วแล้วเนี่ย ทั้งว่าวทั้งวืดอืม ก็อาจจะเป็นที่แรงคอนก็ได้นะครับผมนานๆได้หยิบแรงคอนนะเนาะ นะครับผม อ่ะหยิบให้เข้าหน่อยนะไอ้ควายนายมึงล่ำจะไก่เม้นเฮ้ยจอกว่ะ จัดให้นะครับผม เนี่ยจะเข้ามัวไม่ได้นะเข้าจังหวะสองนะครับผมใจเย็นๆเนาะ มันก็ตามที่บอกนะครับผมถ้ามันช่วงเลทๆเราเข้าจังหวะสองนะครับผม โมทอสเอาปะล่ะ อืมถือว่าโชคดีของมึงไป ตามาพอดี เออ รอรอเดี๋ยวรอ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 เข้าจังหวะสองนะครับผม ว่าเกมเอ่อเพราะว่าทีมทีมเราค่อนข้างที่จะถึกอยู่อยู่เนาะมีล็อกซี่กับมีเซฟิตเนาะเราเข้าจังหวะสองได้นะครับผมแต่ถ้าเกมไหนทีมเราบางเราเข้าจังหวะแรกให้เพื่อนเลยก็ได้นะครับผม นี่ก็เป็นการเดินเกมสำหรับผมเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับเมนฟอเรนนะครับ อืมว่าจะใส่นะเมื่อกี้นะ <laughs> นะต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับผมไม่อยากโดน shutdown เนาะ เอาจังหวะนี้เล่นได้นะครับผมเล่นได้เนาะเราเข้าหลังเนาะ ประเด็นทาจิเพื่อนถึงแล้วเราอ่ะอืมหมดทอดอีกตัวไหม ไม่รอดเรามึงอ่ะหมดแล้วไป จะจบแล้วมั้งเนี่ยอย่าเพิ่งจบได้ไหมสิบสามนาทีอยู่เลย <laughs> เพื่อนไม่น่ายอมนะครับผมเพื่อนมาเอาดาวเนาะ เนี่ยกด solo rank มานะครับผม จบแล้วอย่างนี้ดูจากทรง ตายหมดแล้วตายสี่ตัวเลย นาคอสอ้าวเออได้อยู่ <laughs> จบละอือฮึ อ่ะเราดูท้ายเกมกันแต่พี่เปิดให้ดูนะครับผม เอ็ม วี พี ได้แก่ อยู่แล้วอ่ะแน่นอนอยู่แล้วอ่ะเป็นฟอเรนพี่อยู่แล้วนะครับผม สร้างความเสียหายยี่สิบแปด ได้อยู่
Shall I compare thee to a summer's day?
เอาเป็นคนละหนึ่งละไรน้องๆ อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับผม อ่ะ ดูครับดูมึงดูเลยนะครับผม อ่ะดูดูเอา top top สิบแปดนะครับผม เคยเนาะ ก็อีก ไอ ดี หนึ่งก็ top สิบเอ็ดนะครับผมเปิดไม่ให้ดูไม่ได้นะกูไม่ได้จ่ายเงินซิมโดนบล็อกบล็อกไปทั้งเฟซกูด้วยนะครับผม บ๊ายบาย <laughs>